สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องที่ฮักจุกพุทธจุกคนครับมากินข้าวด้วยผมเห็นแล้วเนอะครับวันนี้ผมได้เมนูเมียงเมียงมาฝากครับ ผมแกงแคเอียนครับ เอียน เป็นภาษาเหนือนะครับ ถ้าภาษากลางไทยก็เรียกว่าปลาไหลนะครับ ได้เมนูเหมาะๆครับใส่ข้าวคั่วน้ำจะบนักนะครับ ข้นๆจีนะครับเหมาะกับแล้วครับ ได้ พริกได้ดองน้ำปลาครับมากับตัวครับนี่ครับผมนี่ครับ มากินด้วยผมนะครับ จะ หิมน้ำพอก่อนครับน้ำบนนักนะครับน้ำข้นๆเยอะครับหม้อครับนี่ หอมข้าวคั่ว เนื้อลงไปก่อนเลยครับ น้ำข้น แกงแคเอียนครับ พริกแดงดองน้ำปลาครับ แบบข้นๆเลยครับนี่โอ้ หวานกันครับหวานกัน เวลาครบต้องระวังครับ ว่าพริกแดงดองน้ำปลาครับน้ำปลาอยู่ในพริกนะครับ เดี๋ยวสะเด็นเข้าตาครับ เอียนเป็นภาษาเหนือนะครับ บางคนก็เอาไปต้มเปรตนะครับ ปิ้งก็ได้ครับ สำเร็จแล้วก็ สูนเกียร์ครับตากแดด ปิ้งเหมาะเหมือนกันครับ แล้วครับนี่เอามาแกงแคครับ แกงแคแบบตั้งเหนือ ใส่ข้าวคั่วหอมๆ ผักสปาผักนะครับนี่ครับ ผมจะใส่ผัก หอมแย่ลงมาด้วยครับ แย่ความหอมผักหอมแย่ครับ เอาได้ที่บ่ชอบกินก็บ่ต้องใส่ก็ได้ครับ ผักหอมแย่ กระดูก เผาเอียน ให้ล่มๆก่อนนะครับ หอมๆ แล้วก็มาฮักเป็นตินเป็นตินครับมาแกงครับ เหมือนแกงไข่กบครับ แกงไข่กบก็ต้องเผาก่อน ดูจะวันกัน แกงแค่เอียนแบบตั้งเหนือครับพ่อแม่พี่น้องครับ พริกแดงดองน้ำปลา นะครับ เอาจีนเอียน กินตามนี้ตามได้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตามวิถีบ้านนาครับ เหมาะกับแล้วแกงแค่เอียน แบบภาคเหนือครับใส่ข้าวคั่วหอมๆ ลูกโดดหล่นทำงานแล้วครับพริกแดงดองน้ำปลา นะ ลูกโดดเริ่มทำงาน เอียนก็ย่างได้หลายเมนูนะครับ ผมก็เอาไปต้มเป็ดครับต้มส้มเหมาะเหมือนกัน ทำได้แล้วตุบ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  แบนๆสูนเกลือตากแดด มาปิ้งครับเหมาะ เจ้านี่ขอแกงแคไปก่อนครับ ถ้วยนี่บะเซียงนะครับอิ่มก่อนครับ เอาละครับ พ่อแม่พี่น้องครับ คลิปนี้ที่ป้าพ่อแม่พี่น้องมากินแกงแคเอียน เมนูแบบเมี่ยงๆตั้งเหนือครับใส่ข้าวคั่วหอมๆนะครับผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ทุกคนนะครับที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับ จะได้ก็ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการนำคลิปต่อไปนะครับพบกันที่ไหมครับขอบคุณครับ